ป้ายแล้วโง่โภชนาทีนี้ก็หาที่จอดเลยจ้า วนเอา นี่ร้านอยู่นี่โง่ ในที่สุดก็ได้ที่จอดรถตรงร้านทอง โชคดีไปเดิน250 เมตรตรงเข้าไปนู่นนะแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายอีกที ถึงแล้ว โง่โภชนา จ้าเอ๋ เขาบอกว่าแนะนำ ห้องน้ำชั้น3ติดต่อหน้าเคาน์เตอร์ได้โต๊ะ313นี่ชั้น
ชั้นสี่
อาหารครึ่งชั่วโมงไง โอ้ my god
ครึ่งชั่วโมงก็กินได้พอดี
รอ ไป
ไม่ได้
ชั้นสูงสุดเลยกี้
ใช่ค่ะ
นี่เราได้ชั้น3นี่ดูลิฟต์ส่งอาหารเห็นไหมนี่ ดีก็มีลิฟต์ส่งอาหารด้วย
นี่ทำไมมีลิฟต์ตกใจ
นี่ ถ้าอย่างเดียวก็คือ80แต่ถ้าใส่เนื้อสัตว์ก็คือเพิ่ม20 บาท โอเค ผัดกะเพรา ประมาณนี้ พอขึ้นมาบนตึกก็คือมีแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจนะคะ
แต่คิดว่ามัน
อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่แต่คิดว่าอย่างนี้ไม่มีแอร์อยู่ชั้นหนึ่งข้างนอกไม่มี
เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนเขาอยู่ริมถนนเดี๋ยวนี้เขาขึ้นในนี้แล้ว
มีลิฟต์
ทำไมเมื่อก่อนไม่มีแอร์
ก็เมื่อก่อนเขายังไม่ได้ซื้อตึกไง น่ากินหลายอย่างมากเลยอ่ะ จำใจสั่ง <laughs> 4 อย่าง <laughs> หิวจานมันเล็กจานมันเล็กสั่งเพิ่มได้เลย
เขาจะใส่ลิฟต์ผัก
หอยลายผัดพริกเผา ช่ำ
กินหอยได้ไหม
ๆได้เนี่ยกุ้ยช่ายหมูกรอบกีก็กินได้กุ้ยช่ายขาวหมูกรอบ100เนาะ100ของพ่อเป็นข้าวต้ม
คิด คิดจะเอากินถ้วยนี้หรือว่าใส่จาน
ที่กินข้าวสวยไง
ไม่หมายถึงว่าจะกินในถ้วยเล็กนี้หรือว่าเทใส่จาน
มาแล้วหมูสับต้มบ๊วย พี่ถามบ๊วยอยู่ไหนบ๊วยอยู่ในน้ำซุปนี่แหละพอสดนี่ไงบ๊วย เห็นยังเนี่ยบ๊วย มันจะเปรี้ยวๆอ่ะลอง
ซดน้ำก่อนซดน้ำ
ไม่อยากกิน
ซดน้ำดู
แม่ต้องลองกินก่อน
ลองซดน้ำดู
ไม่อยากกินหวย
ไม่ได้ให้กินบ๊วยให้กินน้ำซุปไง
อืม
หมูสับต้มบ๊วยอร่อยเปรี้ยว อร่อยอ่ะ อร่อย
ตะเกียบมันต้องใช้มือเดียวจับลูกมันต้องอยู่ด้วยกันถึงจะคีบได้
เหลือไก่ผัดเม็ดมะม่วง หอยลาย
อาหาร signature น่าจะเดี๋ยวยกมาน่าจะประมาณ11จานไก่ผัด
อะไรนะ
เดี๋ยวคงยกมาประมาณ14จานทั้งหมด
เมื่อกี้มาสองจาน
เพราะว่าน่าจะสั่งยกโต๊ะ
ในเมนูเขาบอกว่าเขาทำเป็นรอบๆมาแล้ว ของเราแน่นอน มาแล้ว ครบแล้วจ้าโหไก่ผัดเม็ดมะม่วงฉ่ำๆวาวๆ ชีกินหมูกรอบบอกอร่อยกินข้าวด้วย
มาถ่ายหน้าปก
ฉ่ำๆเลยไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ไม่เผ็ดไหม ไม่ค่อยเผ็ด
อร่อย กรอบอร่อย เข้าใจแล้วว่า ทำไมคนถึงสั่งสองจาน มันกินเพลินอ่ะ เพื่อนแม่สั่งสามจาน กินสองคนนะสั่งสามจาน
กลับบ้านเลย
กินเนี่ยนะ เอ๊ะกินนี่สองกลับบ้านหนึ่งหรอ ไม่รู้ว่าเมื่อสั่งสามจาน โอ้ยอร่อย เห็นไหมบอกแล้วว่าให้สั่ง ยังไม่ได้กินกุ้ยช่ายหมูกรอบ ต่อไปกุ้ยช่ายหมูกรอบ หอมกลิ่นพวงมาลัย อร่อย ที่บอกหมูกรอบอร่อย
อืม
เอ้าเจอเด็กขโมยหมูกรอบ
ใช่ ขโมยถั่วเลย
คนอื่นกินบ้าง กินข้าวด้วย ขโมยหมูกรอบเอ้ย ขโมยถั่ว
อร่อย
สั่งสองจานเลย หอย หอยช่ำๆ หอมใหญ่ก็ผัดกรอบ อร่อย บ๊วยต้มหมูสับอร่อยมาก หมดเรียบอร่อย ยกนิ้ว เยี่ยมมาก ไก่กรอบอร่อย แนะนำ2จาน <laughs> โดนเด็กแย่งกินเม็ดมะม่วงหมดเลย
สำหรับร้านโหงวโภชนานะคะ ก็ปักหมุดไม่ได้เลยทุกคนอยู่ที่ตลาดรังสิตนะคะ ส่วนที่จอดรถก็อาศัยจอดตามร้านค้าที่เขาปิดนะคะ เรามาถึงก่อน6โมงเย็นแนะนำเวลาประมาณนั้นเนอะถ้าเกิดมาหลัง6โมงเย็นนะได้ยินเสียงเขาประกาศว่า สำหรับลูกค้าที่มาใหม่เนี่ยต้องรออาหารประมาณ1ชั่วโมงเลยนะทุกคนสัก6โมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งก็เริ่มอาหารออกช้าแล้วนะคะ เราไปก่อน6โมงสัก5โมง45ได้โต๊ะแล้วก็ไม่ต้องรอด้วย แล้วก็อาหารจะออกประมาณ30นาทีนะ แต่ว่าก็รอไม่นานค่ะ เม็ดไก่ผัดเม็ดมะม่วงก็คือสมคำร่ำลือนะคะ อร่อยจริงๆอยู่ที่100บาทไก่กรอบนะคะฉ่ำแล้วก็ไม่เลี่ยนนะคะ หมูสับต้มบ๊วย80นะ แล้วก็ กุ้ยช่ายหมูกรอบ100หอยลายผัดพริกเผา100นั่นแหละค่ะ ทั้งหมด430บาทนะ ยังไงก็อย่าลืมไปทานกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ